สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo หนึ่ง นะครับวันนี้ก็พบกันกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้นะเราจะพาน้องๆนะครับมาก่อวินาศกรรมครับอ่ามาดักยิงคนครับโดยตอนนี้นะครับพี่น็อตก็อยู่ใน map จำลองชีวิตทหารไทยนะครับซึ่งมีอีเวนต์ใหม่นะเป็นอีเวนต์ในการดักยิงนะครับซึ่งประชาชนหรือพลทหารที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถเล่นภารกิจนี้ได้ของ map นี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าท่ารถนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปตรงนี้ครับอ่าเป็นจุดที่อืมเดี๋ยวเราจะแอบยิงทหารกันนะครับอ่าก็เข้าร่วมกับกองกำลังโจรนะครับอ่ากดกดเข้าไปปั๊บนะครับโอ้โหมีเพื่อนรอปฏิบัติการอยู่แล้วด้วยครับคุณผู้ชมมาถึงเราก็แต่งตัวเลยครับอ่าเราก็แต่งตัวเลยนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับเวลาใส่มาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นชุดทหารกัมพูชานะครับแต่ว่าพี่น็อตมีสูตรเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราเดินออกไปเนี่ยเราต้องมองก่อนนะว่าอืมพื้นที่ตรงนี้มีทหารอยู่หรือเปล่านะครับอืมคอยดูก่อนนะเพราะว่านะเราจะซื้อปืนครับซึ่งตอนนี้นะในตารางอันดับเนี่ยนะตัวพี่น็อตเนี่ยมีตังอยู่ไม่กี่บาทเองนะครับนะมีอยู่ สองพันสองร้อย นะครับพี่น็อตก็จะซื้อปืนนะก็คงจะซื้อได้กระบอกที่ถูกๆหน่อยเนาะเอาอันไหนดีนะครับเดี๋ยวคงต้องซื้อแบบกระบอกถูกๆหน่อยน่าจะเป็น เอ็ม สิบหก เอ สี่ อ่ากดซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินแอบหน่อยครับคุณผู้ชมครับแอบหน่อยนะครับพี่น็อตจะใช้วิธีการแอบซุ่มยิงทหารนะครับเดี๋ยวมันจะมีทหารในค่ายนะครับเดินมาจากทางนี้หรือบางทีก็มาจากในห้องที่เป็นจุดเกิดของทหารกัมพูชานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอซุ่มยิงครับคุณผู้ชมนะว่าจะมีใครมาบ้างนะครับตอนนี้ยังเป็นช่วงตอนเช้าๆอยู่นะครับพี่น็อตเพิ่งตื่นมาแล้วก็เล่นเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเราตายเนี่ยปืนเราจะหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เอ เอฟ เค เพื่อให้ตังเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยตังมันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติของมันนะครับต้อง เอ เอฟ เค รอไว้นะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็ซุ่มไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอมีคนมาเราก็จะแอบยิงนะครับโอเคครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับในระหว่างที่เรากำลังดักซุ่มยิงนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสถานที่ตรงนี้นิดนึงนะก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนนะครับที่ สามารถทำให้ประชาชนกับทหารเนี่ยสู้กันตรงบริเวณนี้ได้นั่นเองนะครับนี่เลยนะเราก็มายืนสู้กันมายิงกันตรงช่องเขาตรงนี้นะครับนี่ นะในระหว่างนี้ช่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยที่ตัวทหารเนี่ยนะครับเขาจะมาเกิดตรงนี้ครับนี่ ตัวทหารเนี่ยเขาจะเกิดตรงช่อง barrier นะครับตรงนี้นะเนี่ยนะครับเราก็จะมายิงสู้กันตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนนะครับนี่นะเราก็สร้างบรรยากาศในสนามรบนะครับให้เราสามารถนะทำการยิงกันได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะเราก็จะไป หลบก่อนนะครับดูที่ว่าจะมีทหารคนไหนนะแวะเข้ามาให้เรายิงหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวเราก็จะทำการแอบนะครับ ก็จะหามุมหาอะไรแอบเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตรงนี้ที่แอบก็น้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะแอบด้านหลังตึกนะครับเพราะว่าทำให้คนตายใจนะว่าเอ้ยตรงนี้ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่น็อตเห็นมีเหมือนคนเดินอยู่ไกลๆแถวๆตรงที่พี่น็อตเอาเมาส์ชี้นะครับ น่าจะมีคนกำลังมาที่นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะดักยิงเขาครับมันมาแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหยื่อใครนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เขาอยู่ในที่โล่ง เรียบร้อยครับเก็บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเขาต้องมาอีกแน่ครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับมีคนมาครับคุณผู้ชม ตอนนี้มีคนเดินไหวๆอยู่แถวๆนี้นะครับ น่าจะอ้อมหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่เดิมด้วย เขาน่าจะรู้ตำแหน่งเรานะครับคุณผู้ชม นะครับมีคนมาแล้วครับเริ่มมีคนมาแล้วครับ ไหวๆตรงนั้นครับคุณผู้ชม นู่นครับนู่นครับที่พี่น็อตเอาเมาส์ชี้เห็นไหมเห็นไหม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้เขาระวังตัวเองมากเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอให้เขาขยับเข้ามาเอ้ามีรถพิเศษมาครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้มีคนมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มีคนมาแล้วครับน่าจะเป็นรถพิเศษนะครับฟังจากเสียงปืน โอเคครับคุณผู้ชมครับเข้าไป รบพิเศษครับไปรบพิเศษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาต้องมาอีกแน่ครับคุณผู้ชมครับ ตรวจการดูก่อนนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีคนมาครับมีคนมา คุณผู้ชมครับมีคนมาครับ ตามกันมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวต้องเก็บไปคนนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้วปะวะ เก็บครับเก็บหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่น็อตก็มีทีมกัมพูชานะครับเป็นกำลังเสริมนะครับนะจากจากกองกำลังสนับสนุนนะครับนะมาเพิ่มเติมในตรงนี้นะครับตอนนี้นะก็ยิงสู้กับพวกรบพิเศษอยู่ดังนั้นนะครับโอ้โห นี่นะครับเหมือนข้าศึกอยู่แถวรบพิเศษนะครับ อัดเข้าไปในตึกครับ <laughs> อัดเข้าไปในตึกครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจุกจุกมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี้ โหไม่แม่นเลยครับพี่น็อต <laughs> พี่น็อตไม่แม่นเลย โดนโดน โอ้ยอย่าโผล่ขึ้นไปนะครับ น้องๆ โอ้ย อุ้ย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 หมอบหมอบมันมาแล้วมันมาแล้ว ว้า ตายครับคุณผู้ชม ตายครับ ไปต่อครับไปต่อครับคุณผู้ชมกำลังมันเลยครับเดือดจัดครับตอนนี้ ตอนนี้ครับยิงสู้กันแบบโอ้โห บีคิวแต่งตัวแล้วบีคิว บาร์บีคิว บาร์บีคิวแต่งตัวบาร์บีคิว บาร์บีคิว ไปครับบาร์บีคิว ตอนนี้มันมาเต็มเลยครับบาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิว ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ทีมกองทัพบกบุกกันมาเต็มเลยครับ ทีมกองทัพบกบุกมาเต็มเลยครับตอนนี้เฮ้ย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  โอ้โหทางนี้อยู่ไม่ได้ว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม ทางนี้อยู่ไม่ได้ว่ะ ฝั่งเราโดนยิงจากบนเขานะครับ ระวังพวกเขมรบนเขาด้วย เฮ้ยหมอหมอ หมอเราก็ยิงนะครับหมอเราก็ยิง อย่าปล่อยหมอไว้ เรียบร้อยครับหมอ <laughs> เราไม่มีจรรยาบรรณอะไรทั้งนั้นครับ เฮ้ยมีคนเดินมาวะ ตรงนี้ก็ลำบากเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ โดนอะไรวะนะ เสียงดังจุ๊บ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 เลยครับ เฮ้ยมีทีมทหารไทยบุกเข้ามา มีทหารไทยบุกเข้ามาครับ ช่วยต้านกองกำลังเขมรด้วย <laughs> เรียบร้อย เก็บครับเก็บ ยูฮูยูฮู ยู เฮ้ยข้างหลังโอ้โห โอ้โห มันร้ายว่ะไอ้นี่มันร้ายว่ะรบพิเศษมันร้ายว่ะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เรียบร้อยครับ มันอยู่ตรงไหนกัน ระวังนะครับเราถูกใครเนี่ยคนนี้ใครไม่ใช่เนาะทีมเดียวกัน อ้าวโอ้โห มีขึ้นมาด้านหลังครับคุณผู้ชม รบพิเศษครับรบพิเศษสี่แน่นอนสีฟ้าอย่างนี้
ล็อกเป้าหมาย
เก็บไปครับ เก็บไป เฮ้ยเฮ้ยมาเต็มเลยว่ะ บนเขาคุณผู้ชมบนเขาบนเขา โอ้ยทั้ง อาร์ พี จี ทั้งอะไรเดี๋ยวเราอ้อม เดี๋ยวจะคอสไปยิงทางข้างนะครับเขาน่าจะ ดักเรามาทางข้างๆตรงนี้แน่ๆ ตอนนี้เขาพยายามแบบ วิ่งมาทางด้านข้างเนาะ ดูแต่ว่าเราติดติดเขานะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเค เขมรโหดกันจัด เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาทางนี้แน่คุณผู้ชมเชื่อไหม คุณผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาตรงนี้แถวๆเนี้ย โหเราก็ยิงกากด้วยครับคุณผู้ชม รบพิเศษระมัดระวังด้วย โอ้โดนนะน่าโดนนะน่า โดนนะน่าโดนนะน่าฮัลโหล หมอหมอหมอ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็นะพี่น็อตก็มานะครับทำภารกิจให้ดูเนาะว่าเป็นภารกิจในการ สู้รบในพื้นที่เขตทับซ้อนนะครับระหว่างตัวผู้เล่นปกติทั่วไปกับตัวทหารนะครับก็มาทำคลิปให้ดูนะก็เป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาเล่นกันสนุกๆเนาะเพราะว่านี่มันแค่เกมนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอาจจะมีการซุ่มยิงกันบ้างมีการตายกันบ้างในพื้นที่นี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะว่ามันเป็นแค่เกมนั่นเองนะครับวันนี้พี่น็อตก็เอามาให้ดูครับนะค่อนข้างสนุกเลยวันนี้นะครับตั้งแต่ซุ่มยิงไปจนถึงมีกำลังเสริมแล้วก็มายิงต่อสู้กันถือว่ามันเลยนะครับมีอะไรให้ผู้เล่นได้เล่นมากมายในแมปจำลองชีวิตทหารไทยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง CanonNo หนึ่ง ด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ